มาถึงหนึ่งในประเด็นสำคัญครับอาจจะให้พี่ปุ๊อธิบายช้าลงมานิดหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องของตัว ดีลนี้นะครับอ่ะเชิญเลยครับพี่ปุ๊
คือ BANPU นะครับ ก็เมื่อวานเนี้ยมีการประกาศ การปรับโครงสร้างของกลุ่ม นะครับซึ่งแบ่งออกเป็น3กิจกรรมหลักๆนะครับกิจกรรมแรกเนี่ยก็คือเขาจะมีการโอน asset นะครับ ที่เป็น power ในอเมริกาเป็นโรงไฟฟ้าก๊าซในอเมริกาเนี่ย จากเดิมที่ BANPU Power ถือครึ่งหนึ่งแล้วก็ BKV ถือครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาจะโอน 25% ของที่BANPU Power ถือเนี่ยไปอยู่ที่ BKV นะครับก็จะมีการให้เงินกันระหว่าง BKV กับ BANPU Power นะครับมาก้อนหนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยถามว่าเพื่ออะไร ตรงนี้ก็เพื่อการที่ว่า อยู่ใน BANPU Power ได้ PE แค่ประมาณสัก10 เท่าอย่างเงี้ยแต่ถ้าไปอยู่กับ BKV ได้ PE 15 เท่านะครับแล้วก็ในเชิงของ integration ในส่วนของ business เนี่ยก็คือBKV ก็จะได้ทั้ง upstream ที่เป็นก๊าซแล้วก็ downstream ที่เป็นโรงไฟฟ้าที่ใช้ก๊าซนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะมี synergy ที่เกิดกันขึ้นนะครับก็คือจะได้2เรื่องก็คือในเรื่องของธีมนะครับ ที่โอเคโรงไฟฟ้าในอเมริกาเนี่ยก็ค่อนข้าง promising จากในเรื่องของการขยายในเรื่องของ AI แล้วก็ data center นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว valuation ก็ได้สูงกว่านะครับ ก็ตรงนี้ก็โอนไปราคาหุ้น BKV ก็ขึ้นมากระโดดขึ้นมาเลย10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับภายในคืนเดียวนะครับ อันกิจกรรมที่2นะครับที่เขาทำเนี่ยก็คือ พอ BBP เนี่ยขาย asset ออกไปนะครับก็เหลือแต่ asset ในเอเชียนะครับ แล้วก็เทรดอยู่ใน valuation ต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยBANPU ก็จะขอทำ tender offer เลยก็คือซื้อคืนหมดนะครับที่ราคา13บาทนะครับถามว่า ถ้าเทียบราคาปิดก่อนหน้านี้10บาทนิดๆกับ13บาทเนี่ยมันคืออะไรความแตกต่างมันคืออะไรมันก็คือไอ้เงินสดที่มันโอนมาจาก BKV แหละนะครับมาอยู่ที่BANPU Power ตรงนั้นน่ะได้2.50 บาทแล้ว นะครับ เขาก็ขอซื้อที่13บาท นะครับก็คือดูเหมือนว่าได้ cash มาก็เพิ่ม value ตรงเนี้ยก็BANPU ก็ขอซื้อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาBANPU Power มันก็จะวิ่งไปที่13บาทนะครับที่เป็นจิตวิทยานะครับ ช่วงระยะเวลาการทำ tender offer เนี่ยจะอยู่ที่วันที่ 1 ธันวาคมจนถึงวันที่ 23 ธันวาคมนะครับก็ 15 วันทำการนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ 2 ที่เขาทำ กิจกรรมที่ 3 พอหลังจากนี้เนี่ย BANPU กับ BANPU พาวเวอร์ก็จะ merge กัน merge กันโดยวิธี amalgamation amalgamation เนี่ยคืออะไรก็คือเอา A บวก B ได้ C นะครับไม่ได้เป็นการใครซื้อใครนะครับเพราะว่าซื้อไปแล้วนะครับในช่วงแรกและหลังจากนั้นเหลือเท่าไหร่ก็รวมกันเลยเป็น new merge company นะครับซึ่งswap ratio เนี่ยจะวิ่งตามหุ้น BPP ที่เหลือนะครับ
อืม
แต่ตัว BANPU เนี่ยก็จะอยู่ใน range สัก 0.35 จนถึง 0.4 แล้วกันกลมๆนะครับ ก็คือเอาหุ้น BANPU 1หุ้นมาแลกเป็นบริษัทใหม่ได้ 0.35 หุ้นถึง 0.4 หุ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของหุ้น BANPU พาวเวอร์ในส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะได้ 0.7 นะครับ 0.75 โดยประมาณกลมๆเนี่ยไปจนถึง 0.8 นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า มันจะเหลืออยู่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคำนวณแล้วเนี่ยไอตัวราคา New Co ใหม่เนี่ยตามทฤษฎีมันจะอยู่ที่ 14.5 นะครับ 14.5 มันก็คล้ายๆกับเอาหุ้น BANPU 3 หุ้นไปแลกเป็นหุ้นใหม่ 1 หุ้นมันก็ใกล้ๆกัน นะครับอันนี้ก็คือภาพของ 3 กิจกรรมหลัก ถามว่าเรามีมุมมองยังไงเรา positive นะครับเพราะว่า 1 เมื่อกี้อย่างที่เรียนก็คือพอเอา asset ของ ไฟฟ้าเนี่ยเข้าไป BKV มันก็จะได้ทั้ง chain เนาะแล้วพอมีธีม Data Center มีธีมอะไรเนี่ยมันได้ valuation ที่สูง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของ BKV เป็นบวกละ ในเชิงของ BANPU พาวเวอร์ก็บวกแน่นอนราคาหุ้นเมื่อวานเนี่ยเด้งขึ้นมาชนเกือบชน13 บาทเลยนะครับอันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับ โดยในส่วนสุดท้ายในส่วนของ BANPU amalgamation เนี่ยเรามองว่าก็เป็นบวกกับ BANPU นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเอา ในส่วนของ earning ที่มันมีในส่วนธุรกิจไฟฟ้ามาบวกกับ high volatility ของถ่านหินแล้วก็ก๊าซเนี่ย financial ratio ของ BANPU เนี่ยดีขึ้นหมด นะครับ พอดีขึ้นหมดเนี่ยพอเป็นแปลงเป็นบริษัทใหม่เนี่ยก็จะ realize เต็ม value ของสิ่งที่มัน contribute เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเชื่อว่าจะเกิดนะครับ ก็คือเกิดมาแล้วเนี่ยในช่วง 36 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือBKV เนี่ยขึ้นไปประมาณ 13.3 บาท แต่ถ้าเรา take into account เนี่ย
อืม
13.3% นะครับแต่ถ้าเรา take into account ของ asset นะครับจริงๆมันไม่ควรขึ้น 13% นะครับ
อืม
มันควรขึ้นแค่ 7.4% แต่อย่างเมื่อกี้อย่างที่เรียนอ่ะพอมันvertical
อืม
integrate ไปปุ๊บเนี่ย มันอาจจะมี synergy ตรงเนี้ย ตลาดที่อเมริกาก็ให้ value เพิ่มมานิดหนึ่งนะครับจากที่ควรจะเพิ่ม 7%ก็คือเพิ่มมา 13% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆตามหลักเนี่ย ถ้าเอา earning ใส่เข้าไปเนี่ยบ้านปูเอ้ยไอตัว BKV เนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ21บาทกว่าๆเอ้ย21ดอลลาร์กว่าๆ
เหรียญเอออืม
อ่ะเหรียญนะครับ ประมาณราคาทางทฤษฎีคือ 21.78 นะครับส่วน BPP เนี่ยก็คือราคาทางทฤษฎีก็ควร13บาทนะครับเราเอาตัวเนี้ยมาแปลงเป็นราคาหุ้นบ้านปูอะว่าควรจะขึ้นเท่าไหร่นะครับก็ควรจะขึ้นจากราคาปิดวันก่อนหน้านู้นนะครับที่ 4.3 บาทเนี่ยมันควรขึ้นสัก1บาท
อืม
นะครับอันนี้คือตามราคาทฤษฎีนะครับ
ก็คือ4บาท30ขึ้นเป็น5บาท30 swap deal นี้เมื่อวานนี้ขึ้นมา5แล้วก็เหลือรันเวย์อีก30สตางค์ก็คือประมาณสัก6%
ใช่ ใช่ ถูกถูกครับแต่ถ้าเอา Market Price ใส่เข้าไปเนี่ยนะครับว่าเมื่อวานราคาบ้านปูกับ Power เนี่ยกับ BKV ปิดที่เท่าไหร่เนี่ยมันควรขึ้นประมาณบาท20ก็คือมันอาจจะเล่นไปได้จนถึง
5 บาท50
บ้านปูเนี่ยอาจจะ5.50 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าบ้านปูเนี่ย มี3% upside นะฮะเอ๊ยมี6% upside บวกกับ dividend เพราะว่า process ในการทำ amalgamation เนี่ยมันจะใช้เวลาอีกประมาณสัก12เดือน นะครับมันจะต้องได้ dividend อีก2รอบอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยupside
อ๋อ
total shareholder return เนี่ยมันอาจจะสูงถึง10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ12 10ประมาณสัก12%นะครับ ในขณะที่ตัวบ้านปูพาวเวอร์เนี่ย เหลือ upside แค่ 1.5%เพราะว่าเมื่อวานปิด
อืม
12.8 ใช่ไหมครับราคา 13 บาทรับซื้อแล้วก็ผู้ถือหุ้นต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเปลี่ยนเป็น
อืม
Newco หรือเปล่าซึ่ง
อืม
ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ dividend แน่นอนเพราะว่าจากวันนี้จนถึงเดือนมกราคมเนี่ยเอ๊ยเดือนธันวาคมเนี่ยมันไม่มี
มันไม่ทัน
schedule การจ่าย dividend อยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลย recommend ว่าให้ switch ออกจาก BPP ไปเป็น บ้านปู
อืมชัดเจน
แทน นะครับหรือผู้ถือหุ้นถ้าสมมุติว่าไม่อยากที่จะเปลี่ยนโปรไฟล์อยากจะเล่นหุ้นไฟฟ้า นะครับก็ขาย ตัว BPP ไปเลยนะครับที่ประมาณ13บาทแล้วก็ไปลงทุนหุ้นไฟฟ้าแทนเพราะว่าต่อจากนี้เนี่ยไอ้ Newco อ่ะมันเป็นบริษัทใหม่ก็จริงแต่ว่า volatility มันก็เหมือนเดิมอะนะครับมันก็ยังมีถ่านหินยังมีก๊าซที่มันยัง volatile อยู่ ดังนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับโปรไฟล์ของ investor แล้วว่าอยากจะเข้าไปเสี่ยงเพิ่มขึ้นไหมถ้าอยากเสี่ยงเพิ่มขึ้นก็ขาย BPP swap ไปเป็นบ้านปูแล้วก็เอาบ้านปูเนี่ยไปแลกนะครับไปเป็นแลกเป็น Newco นะครับแต่ถ้าไม่อยากก็อย่างเมื่อกี้ที่เรียนก็คือขายไปเลยแล้วไปซื้อB.Grimm GPSC อะไรพวกนี้ก็ยังดีกว่าครับ
ได้ครับ ผมเสริมพี่ปุ๊ในมุมมองของกลยุทธ์บ้างแล้วกันนะ จริงๆผมว่าผมมองดีลนี้บวกนะ แล้วผมลอง track ข้อมูลในอดีตของการทำดีลที่คล้ายๆกันครับพี่ปุ๊อาจจะให้พี่ปุ๊เสริมนิดนึงเพราะว่า ตอนนั้นมี AR กับ CH รวมเป็น GC ถูกไหมพี่ปุ๊
ครับ
มี BMTL กับ BECL กลายเป็น BEM ถูกไหมครับ
ครับ
มี True กับ DTAC แล้วกลายเป็น True ถูกไหมครับ แล้วก็มี Gulf InTouch Advance ที่ Financial Engineering กันทั้งหมดเนี่ย เอา fact ก่อนนะ คือมันแล้วแต่ cycle แล้วแต่ตัวนะ แต่ดูเหมือนแต่ละดีลที่ทำอ่ะ ดูราคาตอบรับในเชิงบวกตอนแรกเกือบหมดเลยนะพี่ปุ๊
ใช่
นะครับ พี่ปุ๊ลองย้อนกลับไปนิดนึง ตอนนั้น AR กับ CH เป็น GC อ่ะมันมีความเป็นมาอย่างไรบ้างพี่
ตอนนั้นเนี่ยก็คือทางปตทขอซื้อ SPRC เนาะ แล้วทางกลุ่ม Chevron ไม่ขายเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยตัดสินใจ เอาในส่วนของตัวโรงกลั่น ไป merge กับ Aromatic ก็คือ ATC ก็ได้เป็น
อืม
PTTAR นะครับ
อืม
แล้วก็PTTCH ตอนนั้นเป็น Olefin นะครับก็เลยเอามาจับมาบวกกันอีกรอบหนึ่ง เพื่อสร้างเป็นบริษัทใหม่ทางด้าน flagship ทางด้าน Chemical นะครับณวันนั้นเนี่ย รอบแรกอ่ะ ก็คือเอา ถามว่าซื้อตัวไหนซื้อตัวที่แย่
โอเค
นะครับซื้อตัวที่แย่ณวันนั้นเนี่ย Aromatic ได้ swap ratio ที่ถูกกว่าแต่ราคาหุ้นเนี่ย ถูก คำนวณโดย long term นะครับ long term price long term cycle เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวที่แย่เนี่ย มันก็ได้ swap ratio ที่ดีกว่าราคา market นะครับ ราคาหุ้นมันก็ดีดขึ้นมานะครับ ภาพในวันนี้ก็จะคล้ายๆกันก็คือบ้านปูอะ outlook มันแย่กว่า BPP เพราะฉะนั้นเนี่ย swap ratio จริงๆเนี่ยถ้าตามจิตวิทยานะ มันน่าจะเบ้ไปทาง favor ทางบ้านปูมากกว่า นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็เลยเข้ากับธีมที่เราบอกว่าเฮ้ย BPP มัน realize เต็มละ เราก็สวิตช์ไปที่บ้านปูครับ
อืม คล้ายๆกันเลยนะผมมองนะพี่ปุ๊เหมือนตอนทางด่วนควบกับรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าเนี่ย มีโปรเจกต์ outlook ดีแต่ balance sheet กับ เงินในระยะสั้นๆปันผลยังไม่ดี ทางด่วนเนี่ยไม่ได้มี growth มี cash flow เยอะมีปันผลเยอะแล้วมันก็มีคนที่เป็น risk preference คนละแบบนะแต่ว่าสุดท้ายปุ๊บควบรวมปุ๊บกลายเป็นอย่างที่พี่ปูพูดเลยคือเล่นตัวที่แย่ก่อนหน้านั้นแล้วมันก็ฟื้นขึ้นมาหมายถึงว่า swap ratio ตรงๆตอนนั้นด้วยนะครับนี่ก็คือภาพรวมคร่าวๆส่วนในประเด็นถัดมาเนี่ย คือก็อย่างที่พี่ปูพูดคือมันชัดตรงที่ว่า ของมันอยู่ทั้งคู่อ่ะนะครับมันถือไอ้ตัว Temple ทั้งคู่ซึ่งมันเป็นโปรเจกต์ที่มันดีอ่ะ แต่มันอยู่ในอันเนี้ยมันได้7เท่าอ่ะมันไปอยู่ตรงนู้นน่ะมันได้15เท่าแล้วก็เราก็รู้ว่าไอ้ธีม Data Center แล้วโรงไฟฟ้าเนี่ยมันมากันทั้งแผงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็มาโรงไฟฟ้าจ่ายแก๊สทุกอย่างมันมาหมดมันเห็น valuation ในฝั่งตัวสหรัฐอเมริกาชัด เพราะฉะนั้นดีลนี้ก็เป็นเหมือนกับการที่กำไรอาจจะไม่ได้เห็นผลในระยะสั้นแต่สะท้อนผ่าน valuation มี PE multiplier price per book หรือแม้กระทั่งในฝั่งของตัวการ relate ในอนาคตอีกเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีลนี้มันก็เป็นดีลที่ค่อนข้างโอเค นะครับแล้วก็ผมว่า Newco อ่ะบางทีมันจะมีประเด็นหรือเรื่องนึงคือเวลาคนซื้อหุ้นBANPUคนรู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยมันมีหมื่นล้านหุ้นทำไมมันดู float เยอะมันดูหนักอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับ fundamental นะ อันใหม่ก็จะเหลือประมาณ 4,000 ล้านหุ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูว่า Newco คูณกัน Market Cap คูณกันมันจะส่งผลให้มันมีการกลับเข้ามา add ใน index ใด index หนึ่งหรือเปล่านะ อันนี้ก็คือเป็นในประเด็นในอนาคตที่อยากฝากให้นักลงทุนประเมินไว้นะครับอ่ะนี่ก็คือตัวภาพรวมคร่าวๆนะครับพี่ปุ๊ผมถามคำถามหนึ่งคือ สมมุติก่อนว่าถ้ามันจะไปอีกหรือเวลามันจะเบ่งเนี่ยมันเบ่งยังไงต่อได้บ้างอ่ะพี่เช่น discount holding ลดลงมาไหมหรือว่าเป็นการคือผมอยากจะมองไกลๆให้กับนักลงทุนนิดนึงเพราะว่าเวลาคนมองเรื่อง M&A amalgamation น่ะบางทีคือคนมันมอง time frame แบบ6เดือนถึง12เดือนข้างหน้าพี่มันมีอะไรที่มองไปไกลมากกว่าระยะสั้นๆที่บอกว่าอยู่ตรงประมาณสัก5บาท30ถึง5บาท50ได้ไหมพี่
ก็อันนี้ก็จะคือdrive โดย BKV แหละ นะครับเพราะว่า
โอเค
ตอนนี้เนี่ย คือ BKV อ่ะมันมีทั้งธุรกิจก๊าซที่มันจะโต นะครับจากราคา LNG นะครับที่จาก demand จาก LNG นะครับที่ทางสหรัฐเนี่ยเขาจะ export มากขึ้นจากไอตัวพวก reciprocal tariff เนี่ยเราก็เห็นเนาะดีลประเทศไทยมาเล เวียดนามอะไรก็ซื้อ LNG จากอเมริกากันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็รวมถึงประเทศอื่นๆก็คงไปเป็นรูปแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ก๊าซในอเมริกามันจะถูกดึงออกจากระบบแล้วทำให้ราคา Henry Hub มันสูงขึ้นนะครับ
อืม
บ้าน ตัว BKV เนี่ยมีทั้งราคาที่เป็น upside ในส่วนของราคาแก๊สนะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของ volume ก็คือมาจากการที่เขาเพิ่งacquire ไอ้ตัวแก๊สจาก แหล่งแก๊ส Bedrock นะครับ มาเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีทั้ง
อืม
story ในส่วนของ P และ Q ในส่วนของแก๊ส นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีในเรื่องของ CCUS อีกนะครับพอมีแก๊สแล้วไอ้หลุมแก๊สที่ไป deplete ไปแล้วก็เอาคาร์บอนไปอัดลงนะครับซึ่งอันเนี้ยเขามี ambitious ค่อนข้างเยอะว่าจะขยายขึ้นจากปัจจุบันที่อยู่สักประมาณ 200,000 ตันเนี่ยขึ้นไปเป็นแบบเป็นหลักล้านตันนะครับเป็น10ล้านตัน ในช่วง5-6 ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเป็น growth ที่2แล้วพออันที่3เนี่ยมาต่อจิ๊กซอว์ก็คือโรงไฟฟ้า นอกจาก Temple 1 Temple 2 แล้วเนี่ยนะครับ ที่ demand มัน very healthy ใน Texas นะครับถึงแม้ว่าราคาไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นเหมือนของ BCPG นะครับเหมือนของ Gulf ที่มันอยู่ใน PJM หรือ เพนซิลเวเนียเนี่ยนะครับแต่ว่าในส่วนของ demand ของ Texas ไฟฟ้าใน Texas เนี่ยก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนกับ PJM นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของcapacity growth เนี่ยเราก็เชื่อว่า ในอนาคตเนี่ยมันมี opportunity ค่อนข้างเยอะ นะครับ
อืม
ภาพรวมเนี่ยมันก็เลยโตหมดเลยซึ่งตัวเนี้ยจะเป็น driver หลักนะครับแล้ว BANPU เนี่ยหรือ
อืม
Newco เนี่ยจะถือในบริษัทนี้ใหม่เนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยประมาณสัก 70% นะครับใน BKV นะครับเพราะฉะนั้นมันจะส่งผ่านต่อกันต่อ
เยอะมาก
ในขณะที่ ธุรกิจ ในส่วนของถ่านหินโรงไฟฟ้าในเอเชียนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น cash cow อ้วนๆแล้วกันพูดง่ายๆนะครับเพื่อจะเอาเงินเนี่ยไป generate ใน ไปโตต่อในธุรกิจอื่นๆที่เป็นแบบ High Technology อื่นๆต่อไปเพื่อจะลดในส่วนของ สัดส่วนของ Non Coal Contribution ลงให้ต่ำกว่า 50% พอ Non Coal ต่ำกว่า
อืม ครับ
50% อย่างมีนัยยะเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือหุ้นมันจะ re-rate โดยอัตโนมัติอยู่แล้วครับ
ครับโอ้โหผมว่าพี่ปุ๊สลับดีมากสรุปดีมากเลยนะครับผมเน้นอีกครั้งหนึ่งก็คือถ้าดูโซนตรงนี้ upside ของลูกค่อนข้างจำกัดขายลูกเข้าแม่ถ้าดูแม่ลิงก์จาก BKV Market Cap เพิ่มขึ้นมา 5.30 บาทถึง 5.50 บาทสำหรับ BANPU ในระยะสั้นในระยะกลางระยะยาวแน่นอนครับ1การที่ 6-70 ประเทศทำข้อตกลงในการซื้อแก๊สจากทางสหรัฐอเมริกาซึ่งจะมีการเริ่มซื้อในช่วงไตรมาส 4 นี้จนถึงต้นปีหน้าเป็นต้นไปนี่คือ Quick Win ในระยะสั้นนะครับที่ทำให้ราคาแก๊สในสหรัฐอเมริกาอาจจะมีการปรับขึ้นซึ่งครึ่งหนึ่งของ BKV อาจจะ enjoy กับประโยชน์กับตรงนี้ด้วยเรื่องที่2นะครับนั่นก็คือ CCUS อันนี้เป็นแผนในระยะกลางถึงระยะยาวที่พี่ปุ๊กเคยพูดไปนะครับนวัตกรรมตรงนี้ CCUS เนี่ยมันมี value ค่อนข้างเยอะแต่เพียงแค่ตอนนี้เนี่ยอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนในช่วงแรกนะครับแล้วก็เรื่องที่3นะครับ valuation ของในฝั่งของตัวโรงไฟฟ้า BKV ในเวียดนามเนี่ยไอ้ตัวทีในสหรัฐอเมริกาเนี่ยสูงกว่าภูมิภาคอื่นๆเยอะนะครับเพราะว่าทีม Data Center ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาทีมนี้มันค่อนข้าง solid นะครับเพราะฉะนั้นดูทรงแล้วจะเห็นภาพเลยว่ามีทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับสำหรับในฝั่งของตัว BKV ที่สามารถซ้อนผ่านขึ้นไปในBANPUได้นะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับสวัสดีครับ